เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อวานได้ฟังนิทานสนุกๆกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็มาติดตามกันต่อว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆ ได้ฟังได้ร้องได้เล่นได้เต้นกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพลงมาฝากและก็ให้เด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงเช่นเคยนะคะ เมื่อวานก็ร้องเพลงสวัสดีคุณครูไปแล้ววันนี้เราก็จะ มาร้องเพลงเกี่ยวกับมารยาทในการพูดอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าขอโทษถ้าเราทำผิดหรือพลั้งเผลอไปโดยไม่ได้ตั้งใจ เราก็จะใช้คำพูดที่สุภาพว่าขอโทษเพื่อนนะคะ ร้องเพลงประกอบท่าทางกันเลยค่ะ ขอโทษที่อยากโกรธฉัน เมื่อตอนกลางวันฉันไม่เจตนา ที่ชนเธอจนหกล้มเสียท่า ที่ชนเธอจนหกล้มเสียท่า ฉันจึงต้องมากล่าวคำขอโทษเธอขอโทษครับขอโทษค่ะ
มารยาทในการรับ ส่งสิ่งของมีวิธีการปฏิบัติเช่นเดียวกัน แต่การรับของจะต้องไหว้และแสดงความเคารพก่อนทุกครั้งเสมอ การส่งและรับสิ่งของอย่างไม่เป็นทางการ การส่งและรับสิ่งของเป็นการส่วนตัว ขณะที่ผู้ใหญ่นั่งบนเก้าอี้หรือนั่งบนพื้นที่บ้าน ทั้งชายและหญิงควรปฏิบัติด้วยกริยานอบน้อม ด้วยการทำความเคารพตามระดับ เมื่อจะส่งสิ่งของให้ส่งสิ่งของก่อน แล้วจึงไหว้ และเมื่อจะรับสิ่งของ ไหว้ก่อนแล้วจึงรับ ทั้งนี้พึงปฏิบัติให้เหมาะสมตามกรณี เมื่อจะลากลับให้ไหว้อีกครั้งหนึ่ง นี่เรามาเรียนเรื่องรูปทรงต่างๆนะคะ สามเหลี่ยม วงกลม ทรงกระบอกนะคะ แต่วันนี้จะเรียนเฉพาะที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ รูปทรงสามเหลี่ยม เช่น หมวกคริสต์มาส แล้วก็ หน้าจั่วบ้าน ไอศครีม ถ้วยไอศครีม ขนมสอดไส้นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงสามเหลี่ยมแล้ว เด็กๆก็เอาไปต่อเติมทำต่อในใบงานนะคะ ทดลองทำในใบงานนะคะ ให้นักเรียนออกแบบต่อเติมรูปสามเหลี่ยมตามจินตนาการนะคะ มีทั้งหมดอยู่5ภาพ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมประเมินตนเองโดยการระบายยิ้ม เขียนชื่อเลขที่ แล้วก็ชั้นนะคะให้ชัดเจน
เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมวันนี้คุณครูก็คิดว่าเด็กๆคงจะสนุกสนานกันนะคะ การเคลื่อนไหวและจังหวะทำท่าทางประกอบเพลงขอโทษ เด็กๆรู้สึกเป็นยังไงคะ เวลาไปทำโดนผู้อื่น เราก็ต้องรู้จักขอโทษนะคะ และก็การรับการส่งของจากผู้ใหญ่ เราก็ต้อง มีมารยาทเหมือนที่คุณครูได้ฝึกกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การรับของและส่งของหมายถึง การรับของและส่งของขณะที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่ หรือนั่งบนเก้าอี้รับแขก หรือนั่งบนพื้นในบ้าน ทั้งชายและหญิงควรปฏิบัติด้วยอาการนอบน้อม ด้วยความเคารพคือ เมื่อจะรับของก็ไหว้ท่านแล้วจึงรับ เมื่อจะส่งของให้ท่านก็ส่งของก่อนแล้วจึงไหว้ ทั้งนี้พึงปฏิบัติให้เหมาะสมตามกรณี เมื่อจะลาท่านก็ให้ไหว้อีกครั้งหนึ่ง